ส่วนคำถามนั้นรัฐบาลนี้ มีนโยบายไหมครับในการที่จะเลือกตั้งผู้ว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขอบคุณมากครับ
เชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านที่เคารพกระผมนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี คำถามที่ว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าหรือไม่เนี่ยนะครับ คือผมอยากทำความเข้าใจในเบื้องต้นเสียก่อนนะครับว่า ถ้าบอกว่ามีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยแล้วไปเทียบว่ามันเป็นเรื่องของผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นตำแหน่งในเรื่องของราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยจะเกิดความสับสนนะครับเพราะว่าฐานะของผู้ว่ากทมกับผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดอื่นๆเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับแต่คำตอบที่อยากจะเรียนคืออย่างนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลได้ให้มีการศึกษา เรื่องของการ มีรูปแบบของท้องถิ่นพิเศษอยู่หลายพื้นที่ในประเทศไทย ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ท่องเที่ยว พื้นที่ชายแดนค้าขายค้าขายชายแดนหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนนะครับพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นมหานคร นะครับสิ่งเหล่านี้มีการศึกษาอยู่ในกรอบของคณะกรรมการกระจายอำนาจ ยังไม่มีข้อเสนอในการที่จะเข้าไปทำรูปแบบของท้องถิ่นพิเศษในสามจังหวัดภาคใต้นะครับที่เป็นลักษณะของจะเรียกว่า นครใหญ่นะครับที่ครอบคลุมสามจังหวัดไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำตอบนะครับแต่ว่าข้อเสนอเรื่องการปกครองรูปแบบพิเศษคือปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเนี่ย ถ้ามีประเด็นในพื้นที่ใดเนี่ยเราก็จะให้มีการศึกษาถึงความเหมาะสม ในในส่วนนั้นแต่บัดนี้ขณะนี้ยังไม่มีข้อเสนอที่จะเข้าไปทำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะนโยบายรัฐบาลในขณะนี้ก็คือปรับปรุงในเรื่องของระบบการบริหารราชการแผ่นดินที่จะมีการนำเสนอกฎหมายเพื่อปรับสถานะของสอบต.ซึ่งคาดว่าจะมาถึงสภาภายในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้านี่คือนโยบายนะครับ